ยามาฮ่าสปาร์ค 115i ครับ สตาร์ทติด แต่รถไม่วิ่งพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับสาเหตุพี่น้อง เฟียงรูดครับผมนี่นะครับ นะครับ นี่แหละครับ สาเหตุที่ว่าสตาร์ทติดแต่ทำไมไม่วิ่งครับผม นี่ครับ แกนเฟียงแกนสเตอร์เนี่ยรูดครับผม เนี่ย มันก็เลยไม่หมุนครับผมนะฮะ นี่แหละครับสาเหตุที่ว่าสตาร์ทติดแต่ทำไมรถไม่วิ่งนะครับ เกิดจากตัวนี้ครับผม แกนเฟียงสเตอร์หน้ารูดครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดออกมาดูครับ นะครับ เป็นเทคนิคในการคลายน็อตสเตอร์หน้า ต้องใส่มือเคาะด้วยพี่น้อง กระแทกครับผม ดูครับผม <laughs> ตัวล็อกรูดหมดเลย ดูที่ว่าตัวไหนมันรูด โอ้ นี่ครับ สเตอร์ สเตอร์หน้าสึกหมดเลยพี่น้องนี่ สึกหมดเลยครับ ตัวนี้ก็สึกเหมือนกัน แต่ว่าพอได้อยู่ แต่ตัวนี้มันสึกมากครับนี่ กลมเลย ไม่มีฟันเลย สเตอร์ ดูครับผมนี่ฟันครับผมนะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนสเตอร์หน้าครับผมนะ เปลี่ยนสเตอร์หน้า นะครับ สเตอร์หน้าสปาร์ค 115i มันหลุดพี่น้อง ฟันหลุดออกไปเลย นี่ สาเหตุที่รถมันไม่วิ่งครับผม ทำการเปลี่ยนให้ใหม่ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ